เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผม HighQuiet กันอีกเช่นเคย วันนี้นะเราก็มาอยู่กับเกม Armored Warfare นะครับผม วันนี้เนี่ยเราก็จะเอารถถังที่คุณผู้ชมน่าจะรู้จักมาให้ชมนะครับผมเป็นรถถังที่ขึ้นชื่อเรื่อง ความสามารถในการรบที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับผมเป็นอันดับโลกนะครับผมก็คือเจ้า M1A2C Abrams นะครับผม ซึ่งเจ้านี่เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ 3 ของซีรีส์ M1A2 นะครับผม ได้ชื่อรหัสว่า M1A2C Abrams นะครับผมเราจะมาพูดถึงประวัติคร่าวๆของเจ้าคันนี้ให้ฟังนะครับผมก็แน่นอนครับว่า M1A2C Abrams เนี่ยเป็นรถถัง tier 9จากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผม Main Battle Tank นะฮะส่วนประวัติของเจ้าคันนี้เนี่ยคือทางสหรัฐอเมริกาเขามีแผนที่จะสร้าง โมเดลของเจ้า M1A2 ใหม่นะครับผมก็คืออันนี้เป็นรุ่นที่ 3 นะที่เขาจะทำขึ้นมานะครับผมโดยเขาประกาศต่อหน้าสาธารณชนเนี่ยในปี 2015 นะที่งานUSA Expo ที่วอชิงตันดีซีนะครับผม คือเขาประกาศออกมานะฮะว่าจะทำโมเดลของเจ้า Abrams ใหม่นะฮะทีนี้ตัวต้นแบบเนี่ยออกมาปี 2017 นะครับผม ซึ่งแน่นอนฮะว่าหลังจากที่ตัวต้นแบบออกมาเนี่ยเขาใช้เวลาในการพัฒนาเพิ่มนะครับผม แล้วเอามาโชว์ตัวเนี่ยครั้งแรกในปี 2020 นะฮะ ก็คือที่รัฐโอไฮโอนะครับผมก็คือเจ้า M1A2C Abrams เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ยที่รัฐโอไฮโอนะฮะคือแบบเป็นตัวที่สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับผม แหมน่าสนใจใช่ไหมล่ะถ้าใครที่อยากรู้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็ลองไปศึกษาเพิ่มดูได้นะครับผมอันนี้ผมพูดในส่วนของที่ผมอ่านมาจากในตัวข้อมูลรายละเอียด detail ของ Armored Warfare นะครับผมเขาบอกมาแบบนี้นะฮะก็ถ้าผิดพลาดตรงส่วนไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งไอ้เจ้า M1A2C Abrams เนี่ยได้รับการปรับแต่งเรื่องของเกราะใหม่นะครับผมให้มีความคงทนมากขึ้นนะฮะแต่ใช้ไม่ได้สำหรับเกมนี้นะครับผม <laughs> เกมนี้มันใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผมก็ไม่ต้องไปใส่ใจมากนะ <laughs> เห็นบอกว่าปรับปรุงเกราะใหม่ใช่ไหมโอ้โหเจาะเข้าเหมือนเดิมนะครับผมก็ไม่ต้องไปคิดเยอะนะฮะ <laughs> อ่ะเราจะมาดูข้อมูลส่วนที่เราถนัดดีกว่านะครับผม ส่วนของ gameplay ก็รายละเอียดรถถังนะฮะ M1A2C Abrams เนี่ยมีปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตรนะครับผมมีลูกกระสุนให้ใช้ถึง 2 แบบด้วยกันนะฮะก็คือลูกกระสุน Heat Multi Purpose นะครับผม ซึ่งไอ้เจ้าลูก Heat Multi Purpose เนี่ย damage อยู่ที่ 684 นะครับผมอัตราการเจาะเกราะอยู่ที่ 870 นะฮะอัตราการเจาะเกราะกับ damage เฉลี่ยเนี่ยมันอยู่ในโซนมาตรฐานนะครับผมมันไม่ได้ damage มันก็เยอะเลยครับแต่มันไม่เยอะเท่ากับพวกของรัสเซียนะฮะรัสเซียหรือพวกจีนนะครับผมอันนั้นเขาเจาะลูก HEAT เขาเจาะโหดนะฮะแล้วก็แรงนะครับผม ของอเมริกาเนี่ยมัน เป็นลูก multi purpose นะครับผมคือมันสามารถ splash damage แล้วก็สร้างความเสียหายได้มากกว่าลูก HEAT ธรรมดานะฮะเวลาเจาะไม่เข้านะครับผมอันนี้คือข้อแตกต่างนะฮะของลูก HEAT สับเกมนี้แล้วก็ลูกกระสุน AP FSDS นะครับผมซึ่งไอกระสุน Sabot เนี่ยมันมีการเจาะเกราะอยู่ที่ 790 นะครับผม damage เฉลี่ยอยู่ที่นารา570 นะฮะอันนี้คือเป็นส่วนของลูกอัปเกรดนะครับผม ส่วนลูก ที่ไม่ได้อัปเกรดเนี่ยผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะฮะมันเจาะน้อยกว่าแน่นอนนะครับผม damage ก็น้อยกว่านะฮะอันนี้คือพูดถึงเรื่องของกระสุน top นะครับผมความเร็วในการ reload ของเจ้า M1A2C Abrams เนี่ยอยู่ที่ 5.3 วินาทีนะครับผมก็ถือว่าเร็วอยู่นะฮะ ซีรีส์ Abrams เนี่ยมันเป็นซีรีส์รถถังที่กระสุนโหลดไวนะครับผมถือว่าโอเคเลยฮะเลือดเจ้า Abrams เนี่ยมีอยู่ที่ 3,700 นะฮะความเร็วสูงสุดนะครับผมอยู่ที่ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะอัตราเร่งอยู่ที่ 5.7 วินาทีนะครับผมอัตราเร่งก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมตัวความที่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ใช้เป็นเรื่องของ gas turbine เหมือนกันนะฮะแหมก็ได้มีการปรับปรุงเรื่องของเกราะเนาะมันอาจจะดูหนาขึ้นนะฮะแต่นี้ก็อาจจะอัตราเร่งอาจจะน้อยลงนะครับผมเพราะว่า คือมันน่าจะปรับปรุงเรื่องของเกราะเนี่ยมันน่าจะหนาขึ้นนะฮะมันก็เลยทำให้อัตราเร่งอาจจะดูน้อยๆนิดนึงแต่มันอยู่ในเกณฑ์ที่ยังโอเคครับผมรับได้อยู่นะฮะแต่นี้ว่าใครที่อยากจะได้อัตราเร่งที่มันเยอะขึ้นเนี่ยไปใส่เรื่องของส่วนเสริมได้นะครับผมอันนี้คือผมใส่เนี่ยแต่งไม่ได้อัปเกรดส่วนเสริมเรื่องของอัตราเร่งนะฮะใครที่อยากปรับแต่งยังไงก็ตามใจชอบเลยนะครับผมก็จะไม่ขัดประสงค์นะผมเน้น survival นะครับผมไม่เน้นเรื่องของอัตราเร่งเรื่องของความเร็วสักเท่าไหร่นะครับผมเน้นเอาตัวรอดนะครับผม <laughs> ความเร็วในการหมุนตัวรถนะฮะอยู่ที่ 36.2 องศาต่อวินาทีนะครับผมความเร็วในการหมุนตัวรถนี่ก็ไม่ได้ช้ามากนะผมก็กลางๆนะฮะค่าพา 15% ระยะการมองอยู่ที่ 380 เมตรนะครับผมด้วยความที่ว่าผมใส่เป็นกล้อง เลเวล1นะฮะถ้าใส่เป็นเลเวล2เนี่ยน่าจะได้สัก 390แต่ไม่เป็นไรฮะได้แค่นี้ก็โอเคครับผมมุมกดของเจ้า M1A2C Abrams นะครับผมอยู่ที่ -10 นะฮะมุมเงย 20 นะครับผมมุมกดกับมุมเงยเนี่ยดีทั้งคู่เลยนะฮะคือรถถังซีรีส์ของอเมริกาเนี่ยมุมกดกับมุมเงยเนี่ยมันดีอยู่ตั้งแต่สมัยช่วงสงครามโลกนั่นนะฮะ อย่างไอตระกูล M4 เนี่ยมุมกดกับมุมเงยนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับผม <laughs> เพราะว่าบางทีมันจะไม่ต้องใช้เนาะเขาเลยคิดถึงส่วนนี้ด้วยนะฮะยกเว้นเรื่องของเกราะนะครับผมที่มันดูไม่น่าจะกันกระสุนได้เลยสักนิดหนึ่ง <laughs> ความแม่นยำนะครับผมอยู่ที่ 0.1 นะครับผมถือว่าแม่นอยู่นะฮะเพราะว่ามันเป็นรถถังสมัยใหม่เนาะมันต้องแม่นอยู่แล้วนะฮะ aiming time นะฮะอยู่ที่ 1.78 วินาทีนะครับผมก็ aiming time ก็อยู่ในโซนกลางๆนะครับผมความเร็วในการหมุนป้อมนะครับผมอยู่ที่ 39.9 องศาต่อวินาทีนะครับผมก็ถือว่าหมุนป้อมเร็วอยู่นะครับผมคือรถถัง Abrams เนี่ยสเปคมันค่อนข้างจะเป็นเชิงแนวไงเดียแนวสมดุลนะครับผมคือเรื่องของเกราะความเร็ว damage คือมันสมดุลทุกอย่างเลยนะฮะข้อเสียมันเลยอาจจะไม่ค่อยมีมากยกเว้นเรื่องของความบางที่เพจหน้าที่มันใหญ่นะครับผมถ้าเกิดเราปิดตรงส่วนของเพจหน้าได้เนี่ยมันก็แข็งอยู่พอสมควรนะฮะคือเจ้า Abrams เนี่ยมันเป็นรถถังที่เขาเน้นเรื่องของการเกาะเนินเล่นนะครับผมถ้ามีเนินชันๆเนี่ยก็ไปเล่นตรงนั้นได้นะผมมันสามารถกดปืนไปยิงได้อยู่นะฮะ เขาออกแบบมาเพื่อให้สู้ในได้ทุกสถานการณ์นะครับผม Abrams อะข้อมูลคร่าวๆก็จะมานี้นะครับผมแหมเรื่องการปรับแต่งอะไรก็ไปศึกษากันเพิ่มเอาเองเลยนะครับผมไม่ขอแนะนำนะฮะเพราะว่าสไตล์การเล่นของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมอย่างเช่นว่าผมใส่ตรงส่วนนี้ไปมันอาจจะดีอย่างเช่นใส่เรื่องของทำให้ตีขาพังยากขึ้น ผมใส่ตรงส่วนนี้ไปมันดีแต่บางคนก็อาจจะเห็นว่าเอ้ยมันจำเป็นด้วยเหรอ track พังแล้วก็ซ่อมดิมันก็อาจจะคิดไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นผมเลยให้ไปลองศึกษาดูเองนะครับผมว่าอยากแต่งยังไงให้แบบตัวเองรู้สึกแบบมันโอเคอ่ะfeel มันใช้ได้อ่ะมันสามารถเอาไปเล่นได้อ่ะผมอยากให้คิดแบบนี้มากกว่านะครับผมอย่าพึ่งสตรีมเมอร์เยอะนะฮะคือผมเป็นแค่คนคอยที่ทำคอนเทนต์แล้วคอยแนะนำบางอย่างแต่ไม่ต้องทำตามทุกอย่างนะครับผมมา ข้อมูลคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับผมไป gameplay จะเป็นไงก็ไปชมกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยเอาละครับผมแล้วก็มาอยู่ในห้อง tier 9 tier 10นะฮะเราก็เป็นล่าง tier เนาะก็ไม่ต้องไปแปลกใจนะผมก็เล่นเท่าที่เล่นได้นะ damage ผมเองก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วผมเล่นเล่นเพื่อความสนุกนะฮะ <laughs> เพราะว่าต่อให้เราเป็น top ห้องเนี่ยหรือได้เหรียญ Blue Star เนี่ยคือได้เป็นที่หนึ่งของห้องเนี่ย EP ที่ได้มันก็ได้ไม่ต่างกันมากนะครับผมเองก็ขี้เกียจจะไป ใส่ใจเรื่องของ damage และผมเล่นเอาสนุกสนุกดีกว่านะครับผมยืนแท้งฟังเสียงกระสุนเด้งออกเนี่ยผมว่ามันฟินกว่าเยอะ ถ้าเกิดไปใส่ใจเรื่องสกอร์เรื่อง damage เนี่ยผมว่ามันไม่สนุกเลยสักนิดนึงผมเลยคิดว่าเล่นเอาแบบเพลินๆดีกว่านะฮะ รอแป๊บนึงนะครับผมรอเพื่อนก่อน มาฟังเสียงเครื่องยนต์ดีกว่านะ <laughs> โอเคค่อยๆไปครับผม ดีไซน์เขาออกแบบมาเท่มากนะ Abrams ผมชอบมากเลย ตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยคือดีไซน์มันเท่ๆเล็งครับ ยิงครับผมท้ายนะฮะ726ครับ ใครอยากบู๊ก็ปล่อยเขาบู๊ไปครับผมไม่รีบ เอาไม่ทันเพื่อนนะฮะรอแป๊บหนึ่ง ล็อกเป้าครับยิงอุ้ยหลังเข้าครับ โอ้ยโดนมา2 เม็ด ไอที15โอ้โหเองโคตรแสบเลย ยิงอัดไปฮะ ยิงไปครับผมลูก heat multi-purpose นะฮะ ใครอยากบู๊ก็บู๊ไปครับเราไม่รีบนะครับผม AS 21นะฮะ เอาละครับเราโดนยิงอยู่นะฮะ T15ครับผม โอ้มาหลายขั้นเลยครับ เฮ้ยแท็กขาดครับยิงครับT15เพื่อนยิงให้อยู่นะฮะ ยิงครับผม รถถังจีนตรงส่วนด้านข้างป้อมมันแข็งนะฮะเพราะว่ามันมีแผ่น ERA คอยกันกระสุนอยู่นะครับผม ยิงอัดไปท้ายครับผม เพื่อนเราแตกแล้วเหรอ เลงครับท้ายครับท้ายได้เปิด2ครับผมได้เปิด2 AX นะฮะยิงอัดท้ายไป อีกด้านหนึ่งครับ697นะฮะ เขายังไม่สนใจเราก็ยิงอีกนัดหนึ่งไหมได้ไหม WPB Ender ครับผมไม่เข้านะฮะ ขอขึ้นมานิดนึงครับ อัดท้ายครับ ได้มา750นะฮะ โอ้ดูดิแผ่น ERA แม่งดำปีเลยอ่ะ <laughs> เพราะโดนยิงมาไงอัดด้านข้างอ่ะโอ้โหดำปีเลย เราไปจุดต่อไปเลยครับ ดูว่าเสียงเครื่องยนต์ Abrams นี่แม่งดังกว่าเสียงปืนอีกนะ <laughs> สมชื่อแล้วที่ได้ฉายาว่าเสียงกระซิบแห่งความตายครับผม ไอ Abrams เนี่ยมันได้ชื่อนะฮะว่า Whispering of Death นะครับผมก็คือเสียงกระซิบแห่งความโอ้โหเนี่ยเสียงกระซิบแห่งความตายนะเป็นไงล่ะกลับบ้านเลยเดียว <laughs> เกิดใหม่เลย <laughs> โอ้โดนจรวด T15 มาครับผมไม่ต้องแปลกใจนะครับคือเจ้า T15 อมตะเนี่ยอัตราการเจาะของเจ้า missile เนี่ยมันอยู่ที่ 1,300 นะครับผม คุณก็ไม่ต้องแปลกครับที่มันจะเจาะเข้าโอ้โห โดนมาแต่เต็ม อ่ะค่อยๆเล่นครับอัดไปฮะ ไม่เข้าครับผม เพื่อนเราเก็บไปแล้วนะฮะ รถถัง Abrams อ่ะเหมือนจะแข็งนะฮะแต่พอได้จริงมันในเกมที่มันไม่แข็งมากนะครับผมแต่ถ้าเป็น tier 10เนี่ยมันอาจจะกันกระสุนได้นะ tier 10มันออกแบบเกราะใหม่ครับผมแต่นี้มันเป็นรถสมมุตินะฮะเพราะฉะนั้น มันไม่มีอยู่ในความเป็นจริงนะครับผมเฮ้ย Thunderbolt ครับ อัดไปฮะด้านหน้าครับผม อุ้ยนี่เห็นป่ะฮะมันยิงเข้านะครับ ยิงไปครับแท็กขาดนะผม แท็กขาดนะฮะ อัดไปครับ630นะฮะ AS 21นะครับผมโหลดอยู่แป๊บหนึ่ง ยิงครับเรียบร้อย T15 ผมโอ้ยไม่ T15 ไม่เยอะจังวะเนี่ยเห็นป่ะฮะมันเข้านะมันไม่ใช่ว่าไม่เข้านะมันเจ็บนะ <laughs> มันเจ็บนะ รอแป๊บนึงนะฮะ ยิงอ่านเข้าไปครับ728นะครับผม BM Upload นะฮะ Upload ยิงด้านข้างป้อมไปครับ เรียบร้อยผม โอ้ยโดนจรวด T15 มาหลายดอกเลยเนี่ยไอที่ผมเจ็บๆเนี่ยส่วนใหญ่มาจากจรวด T15 นะเนี่ย <laughs> โอ้แรงจัด เพื่อเราไปเก็บตรงนู้นนะฮะไม่เป็นไร เราหาที่เล่นเอาดีกว่าครับเราไม่ต้องไปสนใจเรื่อง damage มากปล่อยเพื่อเขาไป <laughs> เขาหิว damage ก็เรื่องของเขานะฮะ เราไม่สนใจเรื่อง damage อยู่แล้วสนใจแค่เรื่องของชนะก็พอครับ ดูความเร็วในการหันป้อมนะฮะมันก็ไม่ได้เร็วมากนะครับผมมันก็หันไวอยู่นะฮะแต่มันก็ไม่เร็วถึงขั้นพวก K2 อะไรอย่างงี้ครับK2 เลยแคร์เนี่ยมันหันป้อมไวฮะ ศัตรูมาแล้วผม WPB Ender นะฮะ รอครับ ขึ้นไปนิดนึงนะฮะ เล็งครับอิงด้านข้างไปฮะ690นะครับผม เอดาครับผม ล็อกเป้ายิงฮะเรียบร้อย เฮ้ย เอบาเทีย10เราเพื่อนยิงไปฮะตรงท้ายป้อมในรางกระสุนแน่นอนครับผม ยิงครับไม่ทันนะฮะ ไวจริงๆ <laughs> เฮ้ยศัตรูมาครับผมแบรี่นะฮะ เฮ้ยหลังเข้าเหรอ เดี๋ยวเรารับศึกด้านหน้าดีกว่าไหมด้านหลังด้านหน้าด้านหลัง ดูก่อนว่าฝั่งไหนมาก่อนฝั่งนี้มาก่อนนะฮะ ยิงไปครับด้านหน้าครับผมไฟไหม้นะฮะ เรียบร้อยครับผม เอา T90 MS ครับผมเอาเรียบร้อยนะฮะหัวบินนะครับผม ไอสฟิง ไอสฟิง ยิงครับเอาโดนปืนโอ้โห <laughs> โอ้เพื่อนแม่งโคตรหิว damage กันเลยอะแบบวิ่งใส่แบบนั้น <laughs> เอาแล้วครับผมเราก็มาอยู่ในห้องกันเป็นเทียบร้อยนะฮะอยู่กันอีกสักเกมแล้วกันนะอยู่ในห้อง tier 9 tier 10นะครับผมแหม <laughs> โอ้คนเล่นถังโกโก้เยอะอันนี้ ก็มีบูราติโน่เนาะแล้วก็ EBRC จากัว <laughs> รถถังแท้งเรามีอยู่2คันนะผมก็คือ T14 อมาต้ากับผมนะฮะ ก็เป็น Abrams A2C นะครับผม อ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะฮะรอเพื่อนเข้ามาในห้อง ด่านนี้ก็วิวสวยดีนะด่านนี้เป็นด่านที่ผมชอบนะครับผมเพราะว่ามันดูแบบสดใสดีมันไม่ได้แบบมืดมนอ่ะ <laughs> ส่วนใหญ่นี่คือเขาออกแบบธีมด่านมาคือมันค่อนข้างจะมืดมนมืดมนนะด่านสดใสแบบนี้มันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ เราก็ไปเลยครับ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไม T14 อมตะมันออกตัวไวคือรู้สึกว่ามันมี skill เพิ่มอัตราเร่งอยู่นะ ไม่รู้ว่าเขาน่าใช้ skill เขาเปิด skill หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เซทาโร่120ครับผม ยิงไปฮะตรง track ครับผม ยิงอัดไปฮะ ตรงท้ายครับผม ยิงครับเรียบร้อยนะฮะ โอ้ยฉันเจอ2 ATDU นะครับผมไอ้เจ้านี่มันแข็งนะฮะ <laughs> เพื่อนโดนยิงตูดเต็มๆเจ็บไหมนะเฮ้ยมีคนยิงผมมาครับแต่กระสุนเด้ง สปอร์ตเจออยู่นะฮะ K21 นะครับผม XC8 นะอู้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  อุ้ย ดาโก้ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวจากไหนบ้างวะโอ้หลายที่จัด อ่ะเอนเดอร์ครับ โอ้ผมนี่โคตรซวยเลยโอ้โหโดนยิงซ้ายขวาหน้าหลัง ยิงไปฮะดาโก้ครับผม จรวดมาโอ้ โอ้โอ้ บล็อกกระสุนได้อยู่นะฮะมุมนี้ โอ้มาเพียบเลยครับมาเพียบเลยฮะ ว่ายิงไม่โดน บล็อกกระสุนได้ครับ K21 ฮะ ยิงอัดไปครับ รอแป๊บนึงนะฮะ ยิงครับ เอาดาโก้นะครับ แต่ความจริงควรเก็บไว้ดีกว่านะ K21 อ่ะเพราะว่า K21 มันจ่อโหดกว่าครับ เพื่อเราเก็บให้นะ K21 ดาโก้ครับ โอ้ย บล็อกกระสุนได้อยู่นะฮะ ยิงครับไม่ทันเพื่อนนะฮะ โอ้เจ็บอยู่เหมือนกันนะครับผมคือเจ้า Abrams เนี่ยมันเป็นรถถังที่ต้องหาเนินเล่นนะฮะตัว body รถเนี่ยมันไม่ได้แข็งถึงขนาดที่ว่าจะกันกระสุนได้ดีขนาดนั้นนะครับผม มันไม่เหมือนพวกที่14มาตานะที่มันกันกระสุนได้โหดอะหรือพวกไอเชนเจอร์2 ATDU อะอันนั้นนะกันกระสุนได้แล้วแต่ผมยิงไปกระสุนมันหายไปไหนวะ ยิงไปฮะตรงหัว รอแป๊บนึงนะครับผม รอโหลดฮะ ปึ๊บยิงครับเรียบร้อยนะฮะ ล็อกเป้าครับผมล็อกเป้าแบลลี่นะฮะแหมไม่ทันเพื่อน ปึ๊บเฮ้ยแบลลี่ครับผม เฮ้ยแบลลี่ โอ้ไม่เข้าครับยิงติด ERA ครับผม ยิงครับอาจจะไปฮะด้านข้าง เนี่ยเรียบร้อยผมไทย 99A2 นะฮะ อาจจะไปครับผมเรียบร้อยนะฮะ ไปไกลๆครับผม โอ้ไม่มองไม่เห็นครับไม่เห็นเป้า กูไกลรีบไปฮะ สไตรเกอร์เอดาร์ครับผม เดี๋ยวนะ ดูนะฮะดูความแม่นยำครับยิงอยู่โดนอยู่นะฮะแม่นมากๆครับผม ยิงครับเรียบร้อยครับผม blind shot ไปฮะ มาเราก็ไปเลยครับ พุ่งไปเลยนะฮะ นี่ครับผมดูความเร็วนะฮะมันก็ไม่ได้แย่มากนะครับผมมันก็เร็วอยู่นะฮะดูดิ ความเร็วก็ใช้ได้นะฮะ ของจริงเกาะอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะไอ้นี้ในเกมเหมือนมันปรับสเปคมานะครับผมมันก็ประมาณนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวนะเขาจะถีบเราอยู่ด้านหลังใช่ไหม ใช่ผมบ้านนั้นปะ ไม่ใช่ นี่เหรอ นู่นครับ เรียบร้อยนะฮะ defense นะครับผม2จุดนะฮะ อันนี้เราต้องหาที่เล่นเลยนะครับผมเพราะว่ามันศัตรูมันจะมารอบทางนะฮะรอบทิศทางเลย เดี๋ยวผมหาที่เล่นก่อนฮะ ปึ๊บ เอาละครับ หันป้อมฮะหันป้อม ปื๊ด ยิงอัดไปฮะโอ้ไม่ VT5 ครับผม ยิงอัดไปฮะด้านเพจล่างครับผม นี่อะไรเนี่ย ไทย 99A2 ครับเข้าอยู่นะฮะเข้าอยู่ QA ครับยิงอัดไปฮะ ไม่ใช่เหรอไอ้ Terminator นี่หว่า บล็อกได้ฮะยิงอัดไปครับเซนทาโร่120โอ้โหโดน152ยิงมา เติมเลือดก่อนครับ ยิงอัดไปฮะ BMPT 72โอ้โห อัดไปครับเก็บก่อนฮะโอ้โหเจ็บจัด <laughs> โดนยิงด้านข้างมา เอา <laughs> Thunderbolt วิ่งตัดหน้าโอเคไม่เป็นไรได้เหมือนกัน เฮ้ยโอ้โห เอา Thunderbolt ก่อนครับ AS 21ครับหันตั้งรับก่อน ยิงอัดไปฮะ หัน <laughs> ป้อมไปมาครับผม ยิงอัดไปครับ ตอนนี้โหลดเป็นกระสุน AP นะผม โหลดเป็นกระสุนเซบอทแล้วนะฮะ หมดหรือยังเอ่ย น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า เรารอ defense ไว้อีกประมาณ1 นาที 10 วิก็จบเกมแล้วนะฮะ เราก็วนหาครับอาจจะมีศัตรูหลงเหลืออยู่นะฮะไม่รู้ว่าไปแอบที่ไหน ดูความไวครับเนี่ย มันก็ไวใช้ได้นะผมเนี่ยก็ไม่แย่นะฮะ ความเร็วนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับดีมากๆเลย <laughs> แต่เสียงเครื่องยนต์นี่ดังไปหน่อย เสียงเครื่องยนต์โคตรดังอะผมพูดเลย ดูแอนโอ้โหวิ่ง72ครับผมดู70ครับผม71เพื่อนเราเจอนะฮะแต่ไม่ทันแล้วงั้นเราขี่รถเล่นแล้วกัน <laughs> ถ้าวิ่งบนถนนแบบเนี้ยมันทำความเร็วได้อยู่นะฮะจบแล้วนะครับผม <laughs> เอาแล้วครับผมจบกันไปแล้วนะครับเป็นไงสนุกกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมกับ M1A2C Abrams นะฮะคือมันเป็นรุ่นล่าสุดของทางสหรัฐอเมริกาที่เขาทำขึ้นมานะครับผมคือไปเป็นโมเดลล่าสุดนะครับผมก็คือ M1A2 นั่นแหละแต่ทีนี้ว่าเขาปรับปรุงเรื่องของเกราะใหม่นะครับผมวางผังเกราะใหม่เพิ่มความทนทานให้มากขึ้นใส่เปลี่ยนแผ่นเกราะใหม่อะไรเงี้ยเป็นเกราะชนิดใหม่ๆนะครับผมที่เสริมความแข็งแกร่งให้กับรถถังรุ่นเดิมนะครับผม เพราะว่าด้วยความที่รถถังสมัยใหม่เนี่ย มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ในการรบก็ได้นะผมในสมัยปัจจุบันนะฮะคือเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่เป็นต้องใช้รถถังไปในการสู้รบก็ได้เขาส่งบอมโดรนไปเนี่ยส่งไปสักฝูงหนึ่งเนี่ยราคาอาจจะถูกกับรถถังหลายๆคันก็ได้เนี่ยทิ้งไปปูพรมตุ้มเดียวหายทั้งกองก็มีเหมือนกันนะครับผม หรือเอาเจ้าลินลูกเดียวเดี๋ยวสอยรถถังเนี่ย ตุ้มเดียวเรียบร้อยเลยครับผมไปเลยนะฮะรถถังเนี่ย <laughs> คันนึงเท่าไหร่อ่ะกี่ล้านนะเจ้าลินลูกเท่าไหร่อ่ะ100,000ตูมเดียวเรียบร้อยผม <laughs> เงินล้านไปหายกับไปกับตานะฮะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมว่าทำไมรถถังถึงไม่มีการคิดค้นหรือพัฒนาเพิ่มนะครับผมเพราะว่า บางทีมันอาจจะไม่ตอบโจทย์หรือมันอาจจะไม่คุ้มค่าพอนะครับผมเขาเลยพยายามเอารถถังรุ่นเก่าๆมาปรับปรุงให้มันสามารถ รับกระสุนได้มากขึ้นนะครับผมอาจจะมีการคิดค้นใหม่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ วันนี้ก็เอาไว้ที่นี้กันฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ผมHighQuietขอไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะฮะไปครับสวัสดีครับ